ไปรษณีย์จะถูกเก็บก่อนเวลา แปดโมง และฉันเสียใจที่พูดว่าฉันมาสาย Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Night Before Christmas in the Wonderland ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของ Heart Princess ค่ะ หรือว่าเจ้าหญิงหัวใจนะคะ ที่เขาเขียนจดหมายไปถึงคุณลุงซานต้าค่ะ แต่ว่ากว่าจดหมายจะเดินทางไปถึงนะคะ ก็ใช้เวลาหลายปีมากๆเลยค่ะ แต่เมื่อซานต้านะคะได้รับจดหมายฉบับนี้ซานต้านะคะก็รีบเอาของขวัญไปให้ใน Wonderland เลยค่ะ ถึงแม้ว่าเจ้ากวางนะคะของคุณลุงซานต้าเนี่ยจะบอกว่า Wonderland เป็นดินแดนที่อันตราย มาดูกันค่ะว่าซานต้านะคะเขาจะเจอเหตุการณ์อะไรในดินแดน Wonderland บ้างค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เรื่องนี้นะคะตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของซานตาคลอสนะคะ เซนนิกกำลังจะเอาของขวัญไปส่งให้เด็ก Good Girl กับ Good Boy ค่ะ โดยกวางนะคะ โดยกวางเรนเดียร์ในนี้นะคะ เขาก็จะชื่อเหมือนกวางเรนเดียร์ของซานตาคลอสทั่วไปเลยก็คือ Dasher Dancer Prancer and Vixen Cupid Donald Comet and Blitzen นะคะ แล้วก็มีจดหมายมาส่งอันนึงค่ะ มันเป็นจดหมายอะไรนะ พอเปิดออกมานะคะ ก็เป็นจดหมายที่เขียนถึง Father Christmas ค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะได้ของขวัญนะคะจาก Northern Star แล้วอยากให้เอามาส่งที่ Wonderland ค่ะ คนเขียนนะคะก็คือ Princess of Hearts นั่นเอง แล้วก็มีแผนที่ค่ะ ที่จะไป Wonderland แล้วก็ปราสาทของ Princess of Hearts ด้วย Santa Claus นะคะ เขาก็เลยวางแผนค่ะว่าจะไปถึงที่นั่นเนี่ยได้อย่างไร แต่ว่า Dasher ก็มาบอกว่า เอ้ย เธอบ้าไปแล้วหรือเปล่า เคยได้ยินเรื่องของอลิสหรือเปล่า ที่นั่นน่ะ มัน มันเป็นสถานที่ที่ชั่วร้ายมากเลยนะ Prancer ก็เลยมาบอกว่า ใช่แล้ว ฉันเห็นด้วยนะ มันจะมีแมวประหลาดที่มันจะยิ้มด้วยนะ แล้วฉันก็ไม่ชอบมันด้วย แต่ซานตาคลอสก็บอกว่า เราจะไม่ปล่อยให้ใครไม่ได้ของขวัญ มันเป็นวันคริสต์มาสนะ เราไปกันเถอะ แล้วซานตาคลอสนะคะ ก็พยายามยัดตัวลงไปในปล่องควันค่ะ ของปราสาทหลังหนึ่ง แล้วเขาก็มาโผล่ข้างในปราสาทแล้ว แต่ที่ปราสาทหลังนี้เนี่ยไม่มีต้นไม้อะไรเลย ไม่มีลูกอม แล้วก็ไม่มีแครอทด้วย แต่อาจจะมีไม้ และในขณะเดียวกันนะคะ ที่บนห้องนอนค่ะ ก็มีใครบางคนตื่นขึ้น แล้วเจ้าหญิงนะคะ ก็เดินลงมาอย่างอารมณ์ไม่ดีเลย แล้วเจ้าหญิงก็ตะโกนลั่นว่าตัดหัวมันซะ แล้วเจ้ากวางเรนเดียร์นะคะ ก็โมโหมากเลย ก็เลยขวิด Princess of Heart ออกไปนอกหน้าต่างเลยค่ะ แล้วซานตาคลอสนะคะก็สะดุดพื้นค่ะที่เจ้าแมวนะคะทำตัวโปร่งแสงเอาไว้ แล้วก็ทำให้ซานตาคลอสสะดุด แล้วพอสะดุดนะคะ เขาก็ตกลงไปค่ะ ตกลงไปในโต๊ะกินข้าวของเจ้ากระต่ายและมิสเตอร์แมดแฮตเตอร์ค่ะ เรามีแขก กินขนมแล้วก็ดื่มชากันไหมเซนส์นิกนะคะซานตาคลอสบอกว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้จริงๆ ฉันมีของขวัญที่จะไปส่งก่อนวันคริสต์มาส แล้วก็มีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งนะคะโผล่ขึ้นมาบอกว่าเป็นความผิดพลาดของฉันเอง ฉันทำความผิดพลาดเมื่อหลายปีก่อนนานมาแล้ว ไปรษณีย์จะถูกเก็บก่อนเวลาแปดโมง และฉันเสียใจที่พูดว่าฉันมาสาย และตั้งแต่นั้นมานะคะ เจ้าหญิงเนี่ยก็สั่งห้ามของขวัญ สั่งห้ามสิ่งประดับประดาแวววาว สั่งห้ามขนมไส้พาย และก็สั่งห้ามการกู๊ดเชียร์หรือการแสดงความยินดีด้วย ตัดหัวมันซะ เจ้าหญิงสั่ง เมื่อเธอกลับมา โอ้โนโฮโฮโฮ ซานตาคลอสร้อง เจ้าหญิงก็บอกว่านั่นคืออะไร ชี้ไปที่ถุงมือสีแดงนะคะของคุณลุงซานต้า และนั่นก็ทำให้เจ้าหญิงนะคะจำได้ถึงจดหมายที่เธอเคยเขียน แล้วเจ้าหญิงก็ยิ้มออกมานะคะ นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กนะคะ แต่ว่าเมื่อเจ้าหญิงนะคะจะจับของขวัญมันก็ได้หายไปและกลายเป็นก้อนถ่านสีดำค่ะ เจ้าหญิงก็เลยร้องไห้แล้วบอกว่าเปลี่ยนให้มันกลับมาเดี๋ยวนี้ ซานตาคลอสก็ส่ายหน้านะคะ บอกว่าฉันเปลี่ยนมันไม่ได้ มีแต่เธอเท่านั้นที่จะเปลี่ยนมันได้ รูดอล์ฟบอก แล้วเจ้าหญิงถามว่าแล้วฉันจะเปลี่ยนมันยังไง มันมีกฎของวันคริสต์มาสนะ วิกเซนบอกต้องใจดี และในคืนนั้นนะคะ เจ้าหญิงก็เปลี่ยนเป็นคนใจดี เป็นคนดี และก็เป็นพระราชินีของ wonderland ที่ดี เท่าที่เคยมีมา แล้วเธอก็ไม่สั่งตัดหัวใครนะคะ ดังนั้นก้อนถ่านสีดำนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ เป็น Brandon Snatch ตัวนี้นั่นเอง ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูขนฟูมาก และเมื่อคำสาปหมดไป หิมะก็ร่วงตกร่วงหล่นลงมาในคืนนั้น แล้วเซนต์นิกส์นะคะ ก็ขี่เลื่อนนะคะ เพื่อที่จะไปส่งของขวัญให้กับคนอื่นต่อไป Happy Christmas to all and to all and good night ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ